หลายคน inbox เข้ามาถามคุณป๊าว่าเมื่อไหร่น้องบรูโน่เบนจะเข้ามาอยู่กับพี่บารอนเสียที คลิปนี้มีคำตอบนะจ๊ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายบรูโน่เบนครับ ผมเป็นแมวสฟิงค์สายพันธุ์แบมบิโน ซึ่งจุดเด่นของผมก็คือมีหูที่ตั้งแล้วก็ไม่มีขน แม้กระทั่งหนวดผมก็ไม่มีด้วยนะ <laughs> ตอนนี้ผมอายุเพียงแค่1 เดือนกว่าเท่านั้นเองครับ และเพื่อความแข็งแรงของลูกแมวแบบผม ผมยังต้องดื่มนมแม่ผมอยู่ เพื่อช่วยเสริมสร้างและกระตุ้นภูมิร่างกายของผมให้แข็งแรงมากยิ่งขึ้น ก่อนที่ทางฟาร์มจะจัดส่งผมให้ไปอยู่กับเฮียบารอนครับ พี่ๆชาวทาสแมวรู้หรือเปล่าว่าการที่ลูกแมวหนึ่งตัวที่กำลังจะต้องเตรียมตัวย้ายเข้าไปอยู่บ้านหลังใหม่ ต้องมีความพร้อมหลายอย่างเลยนะครับ นอกเหนือจากสุขภาพของลูกแมวแบบผมก่อนการส่งมอบ เด็กๆก็จะต้องได้รับวัคซีนตามมาตรฐานที่ลูกแมวแบบผมควรจะต้องได้รับให้ครบถ้วนก่อน และหลังจากย้ายเข้ามาอยู่บ้านหลังใหม่แล้ว คุณพ่อคุณแม่ก็จำเป็นจะต้องแยกน้องใหม่ออกจากพี่ๆก่อน1 สัปดาห์ เพื่อสังเกตดูความผิดปกติของน้องใหม่ อาจจะพาน้องไปให้พี่ๆลองดมดูก่อน เพื่อที่จะได้เตรียมปรับตัว แต่ก็อย่าเพิ่งให้น้องใหม่ปะหน้ากับพี่คนเก่าแบบเผชิญหน้ากันจังๆนะครับ เพราะอาจจะทำให้น้องใหม่รู้สึกกลัว และก็พี่คนเก่าเนี่ยเขารู้สึกเครียดได้ครับ
ช่วงนี้จะขอแนะนำขนมแมวหมาในดวงใจหน้าตาเหมือนหลอดยาสีฟันพกพาง่าย แต่มันไม่ใช่ยาสีฟันมันคือขนม <laughs> นอกเหนือจากความอร่อยแล้วก็หลอดที่มันพกพาง่าย สามารถเอาไปให้น้องกินได้ระหว่างวัน ก็ยังมีพรีไบโอติกที่ช่วยเรื่องระบบขับถ่ายด้วยนะครับ มีสำหรับทั้งน้องหมาแล้วก็น้องแมวหลากหลายรสชาติให้เลือก สามารถหาซื้อได้ตามร้าน pet shop ทั่วไปได้เลยนะครับ
สำหรับใครที่รอเจอความน่ารักของผมเด็กชายบรูโน่เบน อดใจรอกันอีกสักนิดนะครับ สัญญาว่าช่วงปลายเดือนเมษาถึงต้นพฤษภาได้เจอผมกับเฮียบารอนแน่ๆครับ สำหรับแม่แม่พ่อพ่อชาวทาสแมวคนไหนที่ติดใจในความน่ารักของสฟิงค์ขาสั้นสั้นหูก็ตั้งแบบผม อย่าลืมกดติดตามกดไลค์แล้วก็ช่วยแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เจอกันใหม่ EP หน้าวันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย